ครับสวัสดีครับผมพี่นัทจากเพจ RC1 and 2 นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Pro nut rc นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ออกเดินทางนะครับมาเล่นของเล่นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมมากับแอดมินนะครับซึ่งเป็นภรรยาผมเองนะครับ โอเค รถที่เอามาทดสอบนะครับวันนี้จะมีรถแล้วก็เอาเรือมาเครื่องบินวันนี้ไม่มีอากาศยานนะครับจะมีแต่รถกับเรือซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีคุณป้ามหาภัยครั้งคลิปที่แล้วนี่คุณป้าตัวขาดนะครับโดนขึ้นตีนะครับเละอันนี้ผมซ่อมมาแล้วผมแก้แค้นอันนี้มาแก้แค้นนิดนึงนะครับเราจะไปทะเลกันนะครับวันนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของรถสเกลนะครับแล้วก็มีรถตัวใหม่นะครับเป็นรถแรลลี่นะครับ ขนาด1:2ตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋งผมว่าตัวนี้เจ๋งมากนะครับแล้วก็ตัว Skyliner แรลลี่ที่ผมถ่ายลงโพสต์หน้าเพจไว้เป็นคันสีน้ำเงินอันนี้นะครับเป็นผมแจ้งก่อน ทุกอย่างเดิมเพิ่มเติมคือเบอร์ body นะครับได้ body ทรงคล้ายๆของซูบารุนะครับ สวยสวยสวยแรงอยู่ตัวนี้แรงจัดจ้านอยู่สเปค แรงแต่แต่งไม่แพงอันนี้เดี๋ยวผมเฉลยกันในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางครับตอนนี้เวลาประมาณ8 โมง8 โมงออก9 โมงแล้วนะครับคาดว่าน่าจะถึงประมาณสัก11 โมงนะครับ2 ชั่วโมงขับไปจังหวัดเพชรบุรี นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางผมจะถ่ายคลิปสวยๆไปให้ฝากเพื่อนๆนะครับ แค่เริ่มทริปบ่นและบ่น <laughs> พามาเลยพาลงสวน ครับผมมาถึงหาดทรายเม็ดแรกแล้วนี่ทดสอบก่อนเลยตัวนี้ตัวแรกนะครับ นี่นะครับผมเอาออกคลิปหลายรอบแล้วนะครับ ดูที่เด็ดมันนี่
ตกเรืออีกแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่ได้แล้ว
ไม่ <laughs>
อารมณ์เหมือนน้ำเข้านะ
รอดรอดรอด ปลาสู้เขา
อารมณ์น้ำเข้าน้ำเข้า
ขึ้นทีนึงขึ้นทีนึงอ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเคลียร์น้ำแป๊บนึงเคลียร์น้ำแป๊บนึง พลาสติกนะครับหลายๆรุ่นหลังๆเขาผลิตมาเป็นพลาสติกแต่ราคาจำหน่ายอาจจะสูงกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าโครงสร้างด้วยโครงสร้างเขานะครับแล้วก็ชุดไฟแล้วก็ชุดเรื่องหางเสือที่ผมให้ดูนี้ up เต็มนะครับอันนี้ up ผมไม่ได้ up เองนะ up จากโรงงานมา สภาพ ตอนแรกมันมาอย่างนี้ ขากลับนี่ มันโดนปูยี่ปูยำ ดันเดินเดินอยู่ทำหลุดมือตกหักเลย
ขาหัก
แปะแล้วแปะอีก
แขนหัก
โอ้ดูเนี่ยโอ้สภาพเนี้ยแล้วกลับไปเนี่ยโอ้โห ผลชันสูตรนิติเวชไม่รู้จะว่ายังไงงานนี้
หลุงจะว่าไหมเนี่ย
เออ
ตา
โอ้โหดูยับเยินจ้ะ อ้าวหลุดเลย <laughs> ตอนมาเป็นตัวกลับเป็นชิ้นถุงพลาสติกใส่กลับดีกว่า <laughs> โอ้ยคุณป้าเอ้ย คลิปที่2แล้วเนี่ย สงสัย พอกันทีหมดความอดทนกันเองแล้ว ไม่ไหวแล้ว ครั้งที่แล้วมาก็อะไรนะหลุดลงน้ำร่วง ครั้งนี้มา เรือรั่วน้ำเข้า
ตามีประกันไหมอ่ะ
ตัวหักโอ้ย พอกันดีคุณป้าเอ้ย ขายต่อแล้วกัน
มือสอง
เอาไป600
600ค่ะ
เอาไป600ไม่รวมแบตไม่รวมมีซีใครอยากได้เอาไปเลย
ใครสนใจ inbox นะคะ
เอาไปปั้นต่อนะไม่ปั้นแล้วไปแปะเอง
ติดต่อสอบถามได้โปรนัทค่ะ
ไม่ปั้นแล้วไม่ปั้นแล้วมีตัวอื่นที่ปั้นเยอะ พอกัน โชว์เรียบร้อย <laughs> ไม่เสียหายนะปลอดภัย
มาถ่ายทำนะคะ มาทำของเล่น นี่ จากของเล่น ช่วยเหลือมอเตอร์ไซค์ติดลมติดทรายค่ะ นี่สุภาพบุรุษปลาเมน มี